เย้นี่จะมาอยู่ที่ไหนกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยเจอตัวอะไรแปลกๆด้วยหน้ากลมๆเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้ยนี่โยกหน้าเลยโยกหน้าเลยเฮ้ย
เฮ้ยแกคิดว่ามันตลกมากไหมเนี่ยเอ้ยได้ต่อยเลย
อ้าว อ้าวโอ้ยต่อยหน้าจนเลือดออกมาเลยเนี่ยไอ้แกต่อยฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วนี่เฮ้ยกลายเป็นร่างใหม่เลยเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยโกรธมากเฮ้ยโดนชกเลยไอ้เดี๋ยวเดินชกไอ้ไอ้ไอ้วิ่งวิ่งวิ่งไอ้ชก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 ไอ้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 เด็กบักรัวบักรัวเฮ้ยโอ้ยรู้สึกรู้สึกเจ็บแปลกๆกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลยอ่ะเฮ้ยนี่ฉันฉันโกรธสุดขีดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่เป็นไรจริงๆเอ๊ะนั่นเสียงอะไรนะ
เฮ้ยเธอเฮ้ยเธอ
อ้าว
แกฆ่าเพื่อนฉันและครอบครัวฉัน
อ้าว
แกเข้าใจความรู้สึกฉันหรือยัง
เฮ้ยฉันก็แค่มาเที่ยวเองนะเว้ยเฮ้ยอย่างที่เธอต้องเจอนี่แล้วนี่ปืนลูกซองฉันเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไรนะเฮ้ยแกจะขัดขวางฉันอย่างนั้นเหรอเอ้ยยิงตีเลยนี่ฉันคือบักแตงโมนะเว้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่รู้จักอ่ะนี่ยิงเลยเฮ้ยเอ้ยนี่เฮ้ยฉันเคยกลายร่างเป็นเชนโซแมนด้วยนะพวกแกรู้เปล่าเอ้ยนี่ยิงหัวจะแปลงร่างด้วยนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ไม่เอาแล้วไอ้ลูกนี้อยู่แยกผมขอไม่อยู่แล้วกันไอ้ผมบินหนีก่อนแล้วนะใช้ลูกโป่งนี่แหละไอ้รีบๆไปมาสิไอ้ลูกโป่งบ้านี่ไอ้ได้มาแล้วไอ้ผมไม่อยากอยู่กับไอ้บักแตงโมแล้วมันจะแก้ผม เฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วไอ้รีบมามาหน่อยสิมันยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเอาไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปอิสระแล้วฉัน แกเจ็บฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันบินแล้วปูเซ่บ้าพลังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยบินแล้วไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆอ่ะ
บึ๊บ
เอ้ยตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีที่ให้ไปแล้วอ่ะเฮ้ยเต็มกำแพงอ่ะ
แล้วนายจะหนีฉันทำไมแล้วเฮ้ยลืมไปฉันฆ่าเพื่อนมันไปดีกว่า ไป multiverse ต่อไปต่อดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชิชิชิบหายอ่ะ ฟิวในที่สุดก็มาอยู่ที่ multiverse นี้จนได้อ่ะโอ้โหอย่างกับ Melon Playground เลยเนี่ยเออแต่ฉันก็ยังปกติดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยนี่ยานอวกาศอย่างนั้นเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยโอ้ยเอ้ยเกือบล้มโอ้โหประตูเออประตูอัตโนมัติเหมือนประตูห้างเลยเฮ้ยเอ้ยนี่ตีลังกาเลยเออต่อไปก็ห้องนี้สินะอุ้ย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 ห้องนั้นเป็นห้องมีโทรทัศน์ด้วยไปดูโทรทัศน์ดีกว่าเอ้ยเข้าเอ้ยเข้าไม่ได้เอ้ยประตูไว้อ้าวเฮ้ยเอ้ยติดประตูอ้าวอ้า
เกมนี้ชื่อ
ว
KseleBox คุณจะได้เจอกับสิงสาราสัตว์มากมาย แล้วก็สิ่งมีชีวิตแปลกๆ เช่นสลาม เกมนี้ผมแนะนำเลยว่าสนุกมากๆนะครับ เป็นโหลดกันเลย เฮ้ยเรียกได้ว่าเป็นบักแตงโมเวอร์ชันที่แบบมหัศจรรย์เอามากๆเลยนะครับทุกคน แบบมีสัตว์ด้วยมีกบอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน โอ้โห แบบมหัศจรรย์ใจเอามากๆ แถมมีลูกกระสุนปืนใหญ่ด้วยนะครับทุกคน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วกระสุนปืนใหญ่เฮ้ยไอ้กินแม่งเลยกินแม่งเลยยำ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 อ้าว ยิงมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเจ้าหุ่นยนต์แกที่ตายยากจริงเจอปืนช็อตไฟฟ้า
I am robot
ดิไฟฟ้าแรงสูง
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าคือสลามแล้วพวกแกจะกินเจ้าเดี๋ยวนี้เหรอ
แสนโวล ต์
ข้อหาที่เจ้าชอบกินคนอื่นดีนะ
เอ้ยขับรถไปหาไอ้ทองดีกว่านี่ไงเจอไอ้ทองแล้วสวัสดีไอ้ทอง
โอ้ว่าไงโอ้ยโอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ยโอ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ยบักแตงโม
ยเอ้
โอ้ยโอ้
ย
ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยระเบิดมาจากไหนอ่ะ อ้าวเอ้ยโดนแต่ระเบิดนี่อาจารย์อ่ะเอ้ยขอ black hole ได้ไหมมันคงจะไม่มี black hole หรอกมั้งนะเฮ้ยเออ black hole อะไรเนี่ยน่าโง่จริงๆก็ไม่มีอ้าว เอ้ยโดน black hole จริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยเอ้ยโดนจนได้เออ
โอ้นี่มันแบบฮาวายนี่นะสดชื่นจริงๆเลยอ๋อแล้วก็มีปลาชาเออปลาฉลามอย่างนั้นเหรอ
เออ ได้จ้าที่รักเดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะครับไปหาอะไรกินแป๊บว่ายน้ำไปหาปลากินหยำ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 
เอ๊ะถ้าว่ายน้ำกุนเชียงมันต้องว่ายยังไงนะ
อิ่มแล้ว
โอ้ยมาว่ายน้ำดีกว่าโอ้ยสดชื่นจริงๆอ่ะว่ายน้ำว่ายน้ำฝึกลอยตัวอ้าวแกกินขาฉันอ่ะ อย่านะเว้ยเอ้ยปลาฉลามอย่า
กัดแล้ว
อย่าเข้ามา จะกัดจะไปถึงไหนเนี่ยปล่อยได้แล้ว
อย่ากัดเนี่ยอย่ากัดตรงนั้น
โอ้ยเอ้ยสู
ไม่เอาแล้วข้าไปสู้แล้วเออไปหาที่รักดีกว่า
้ และนี่คือเมืองทอสวิลเราก็เป็นอีกครั้งที่อยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีพิษภัยหรืออันตรายใดๆหรือสัตว์ประหลาดโง่ๆมาฆ่าพวกเขา
เฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยกำลังจะไปอาบน้ำพอดีเลยอะไรเนี่ยอ้าว เออนึกว่าจะตายซะแล้วนะเนี่ยโอ้ยภัยพิบัติบ้าเลยวะเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยเอออะไรเนี่ยนะ มาเอาแต่เพื่อนบ้านเราดีวะเพื่อนบ้านเราไอ้เพื่อนบ้านเราโดนจัดการไปแล้วไอ้ทำไงดีวะเนี่ยอะไรนั่นน่ะเออไอ้พวกนี้มันไปเอาอาวุธสงครามมาจากไหนวะเนี่ยเราเกือบตายเฮ้ยบุรา ทำไงดีทำไงดีไม่รู้ถามฉันทำไมเฮ้ยแล้วจะจะรู้ไหมนะบ้านฉันบ้านฉันเอียงแล้วเนี่ยไอ้บ้านเอียง ระเบิดตูมตามเลยอุ้ยอะไรเนี่ยนะเสียงอะไรแผ่นดินไหวโอ้ยเฮ้ยหนอนปีศาจเฮ้ยหนอนปีศาจมาแล้วอุ้ยหนอนปีศาจตัวใหญ่มากเลย
กำลังเสริมกำลังไปกำลังเสริมกำลังไปหนอนยักษ์ออกอาละวาดหนอนยักษ์ออกอาละวาดไปช่วยคนเดี๋ยวนี้ไปช่วยคนเดี๋ยวนี้
เย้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  เอ้ยนี่มึงแกมาช่วยฉันหรือมาช่วยซ้ำวะเนี่ย เอ้ยก้อนนัวเลยเนี่ยเอ้ยอย่าระเบิดเลยเอ้ยเอเลี่ยนมาแล้วจ้าเฮ้ยเอ้ยดูดมาเลยดูด เอ้ยเรียบร้อยเอาเตียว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 ตีบาตีสาโจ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 ไอ้ระตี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 ด
ณเมืองซีที่คิดค้นจรวดบ้านเกิดของไซตามะ
ู วันนี้แหละข้าจะมาทำลายจรวดของพวกเจ้าที่พวกเจ้าภาคภูมิใจไอ้ดูดิไอ้เจ้าพวกเด็กน้อยทั้งหลาย <laughs> ทำลาย ออกไปดีกว่า
ไม่ต้องห่วงไปทุกคนผมมาแล้วไททันสปีกเกอร์มาจ้ามาช่วยแล้วเอามันหายไปไหนอ่ะไหนๆก็ว่างๆแล้วนี่ผมจะช่วยพวกคุณเองเออช่วยให้ไปสบายมากขึ้น
อ้า ว เออเออ
นี่เราทำลายเมืองต่อไป
เอออย่าเออเออ
เออไปเลยครับทุกคนนี่ผมช่วยแล้วนี่หมดทุกข์หมดโศกกันสักทีเอ้ยนี่ปืนแรงสูงเอาไปก่อนดีกว่าไหมเนี่ยโอ้ยยังไม่อยากไปเลยเอ้ยยิงเลยโอ้กระเด็นเลยโอ้ยโอ้ยอยากบินหนีแล้วว่าโอ้ยโอ้ยไม่มีภารกิจให้ทำแล้วโอ้ยยิงดีกว่าโอ้ยทำเป็นหนีเดี๋ยวฉันยิงนะจ๊ะ
อย่า เอออย่าได้เว้ยเออ เออรอดนะฉัน ยิงไว้เด้อยิงไว้ได้ เอ เออเออนี่มานี่แล้วเพื่อนรีบหนีแล้วเออเออเออได้เลยได้เลย เฮ้ยเป็นไรไหมอ่ะเฮ้ย
เอ้ยปืนพลาสมา
เฮ้ยในที่สุดก็รอดมาได้ขึ้นเครื่องบินหนีดีกว่า เดินหลุมดำดูเฉยเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนดูนั้นมันก่อนเออโดนเผาที่บ้านแล้วไงเออบ้านฉันยังต้องผ่อนอีกสามล้านปีนะเว้ยเอออะไรวะนั่นนะเฮ้ยมันมาอีกแล้
ไม่ต้องห่วงไปทุกคนผมมา แล้วเอาอะเดะเอาเฮ้ยสัตว์ประหลาดหายไปไหนอ่ะงั้นภารกิจผมขอเปลี่ยนละกันเป็นภารกิจที่ทำให้พวกคุณไปสบายยังไงล่ะนี่
ว
เฮ้ยเอ้ยโล่งใจเออภารกิจไม่มีก็ยิงแบบนี้เลยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมา อย่านะเว้ย
จริงๆผมแค่เฮ้ยระบายความโกรธเฉยๆเฮ้ยเอ้ยไม่มีภารกิจอะไรให้ทำเลยนะยิงเอ้ยแล้วพวกแกจะเรียกฉันมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เด็ก
เฮ้ยสัตว์ประหลาดมันกลับไปแล้วเฮ้ยย่อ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือความแค้นของสปิเกอร์แมนคุงพวกแกเข้าใจไหม
เฮ้ยมนุษย์ทุกคนออกมาอยู่มาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะทุกคนปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นไอ้พวกสัตว์ประหลาดมันก็โง่ๆทั้งนั้นแหละเออ เอออะไรวะเนี่ยก้อนน้ำแข็งยักษ์มาจากไหนอ่ะเออเออเออน้ำแข็งยักษ์ก้อนน้ำแข็งมหาปลัยเอออะไรเนี่ยเอออุตส่าห์มาหลบที่ปลอดภัยแล้วนะเนี่ยยังเจออีกเออ เออหวังว่าคงจะไม่เจออะไรแล้วนะเออเออเออเหลือฉันแค่คนเดียวแล้วมนุษย์คนเดียวในโลกใบนี้อย่านะเว้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันจะได้เสียอะไรบางอย่างเฮ้ยรีบหนีก่อนเออมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยที่มาแล้วเฮ้ยทำไงดีอ่ะเดี๋ยวหนีไปหนีเออมามามาจากไหนวันนี้มันจะมาอะไรวันนี้วันนี้โอ้ภัยพิบัติภัยพิบัติโดนไรโดนไรจริงเออ จะดีฉันรอดมาได้ อะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ภูเขาไฟก็มาโอ้ยโอ้ยภัยพิบัติโอ้โหชิบหายเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอ่ะเฮ้ยจะคงไม่รอดแล้วล่ะเฮ้ยภูเขาไฟยักษ์ภูเขาไฟโอ้ย โอ้ยโดนไฟไหม้ตัวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาต้องตายจริงแล้วอ่ะอ้าว ฮ่าเจอฝนน้ำกรดหน่อยเป็นไง นี่ฝนน้ำกรดอันตรายเฮ้ยเอ้ดูเหมือนว่าจะไม่อันตรายเท่าไหร่เนี่ยกัดเครื่องบินไม่พังเลยอะฝนน้ำกรดอ่ะเอ้ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนแผนแล้วเนี่ยเอ้ปล่อยพลังไฟแบบสกุนะดีกว่าพลังไฟอันตรายพวกแกต้องเจอท่าไม้ตายของฉันเอาไปกินซะดิ
เอ้ ยอะไรเนี่ย อัน เอ้ย
ปล่อยพลังไฟเลยนี่อุบัติการชิบูย่าเลยเนี่ยนี่นี่ถล่มเลยนี่นี่ถล่มพังวินัยหมดแซ่
อะไรวะ เกิดไปแล้วใจ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันผงชุรี
โอ้
เฮ้ยมามาติวานี้งั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วแถมให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ยนี่มันตัวฉันนี่นะโอ้ยเข้าไปเลยเฮ้ยโอ้นั่นอะไรนั่นแหละเอ้ยนั่นฉันเอ้ยนั่นแฟนฉันกันเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมแฟนแลบลิ้นด้วยเอ้ยอย่างนี้ต้องขยายร่างแปลงร่างเฮ้ยรังแกแฟนฉันเหรอเอ้ยเบ่งกล้ามเลยเฮ้ยเอ้ยเป็นไงจ้าที่รักนี่จะโชว์พลังแขนเลย
เอ้ยเอ้ย
จะได้เข้าบ้านกับแฟนแล้วไปกินคุกกี้ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะฉันตัวใหญ่เกินไปชี้เข้าไม่ได้เอ้ยทำไงดีอ่ะเฮ้ยเอ้ยเข้าไม่ได้เลยจ้าที่รักอ๋อย่อตัวได้เฮ้ยนี่มันแอนแมนชัดๆเลยเนี่ยโหตัวเล็กเกินด้วยเย้กลายเป็นโชตาเลยดีๆเฮ้ย
เฮ้ยแกรู้เปล่าบักแตงโมมันขี้แตกที่บ้านแฟนมันด้วยนะ
ไอ้จริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ยจริงสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแกดินทาฉันเจอลูกบอลยักษ์ไปซะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โห
มีเราเดินด้วยอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยดีเดินเดินเดินได้เดินสักทีกว่าจะได้เดินอ่ะดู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 เออขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยขึ้นโอ้ยเอ้ยกระโดดยากจะตกแมปแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้โหได้แล้วได้ปืนแล้วอุ้ยเฮ้ยนั่นใครนะโอ้ยตัวฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เฮ้ยใช่แล้วจะมาช่วยได้แล้วบักแตงโมนี่ยิงเลยเอ้ยยิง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 โอ้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เออกลัวจังเลยอยากยิงพวกเรานะยิงเลยเลยนะ
เออได้เลยผมจะช่วยพวกคุณเองโอ้ยโอ้ยยิงเลย
เย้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 เฮ้ยหลังจากเราออกมาจากตรงนั้นได้แล้วก็ขับรถต่อดีกว่านี่ขับรถเลยเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยล่ะเฮ้ยเจ้าพวกวายร้ายนี่ชนเลยเฮ้ยเอ้ย drift เลย drift ไปโตเกียว drift ดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกซอมบี้กันเหรอเนี่ยเฮ้ยซอมบี้วายร้ายเฮ้ยตายแซ่ เฮ้ยใครส่งพวกแกมานะเฮ้ยไอ้ตัวเมื่อกี้เลยสินะเนี่ยเฮ้ยชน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 ไอ้นี่ชนเลยเฮ้ยพื้นหลังเหมือน Toy Story เลยเนี่ยเอ๊ะอะไรนะ
เอ้เพื่อนนายมีฉันเป็นเพื่อนเอ้จะเป็นเสมือนคู่ใจเด้
โอ้โหร้องเพลงเลยเออร้องเพลงเลยทีเดียวบักแตงโมวูดดี้เฮ้ยเออไปเลยไปเลยไปหาบักด้วยไม่ใช่เออไปทำภารกิจให้เสร็จๆดีกว่าโอ้โหชนป้ายเออชนป้ายวางเลยเย้
เอ้ย
นี่ฉันจะข้ามไปทางนั้นอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ยลมเฮ้ยเออจะข้ามไปไกลมาเนี่ยอ้าวขอบคุณนะเฮ้ยตัวใจเออไม่เป็นไรเฮ้ยไอ้นายข้ามไปหาแฟนได้เลยเออขอบคุณนะไม่เป็นไรเฮ้ยเออสรุปมันแตงโมมีสองคนอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยสุดยอดไปเลยโอ้ยบักแตงโมมีสองคนไอ้ love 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 เลยเออ love ได้จ้า love love love
มานี่เลยจ้าน้องโบหวาน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้แก
เอ้ยอย่าทำฉันเลยนะโอ้โบหวานเสร็จพี่ละอ้
เอ้ยมาจีบแฟนจะอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ยตายซะ
เอ้ยเลือดตายหวุดหวิดเลยเลือดตายหวุดหวิดเลย
เออบักแตงโมในฐานะที่คุณฆ่าคนคุณจะต้องติดคุก
เฮ้ยฉันจะไม่ยอมติดคุกซะที่ไหนแล้วเฮ้ยมันมาจีบแฟนซะก่อนเอ๊ะ เออแกก็ติดคุกได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยมาเยอะเยอะเลยเออว่าบอกคุกอ่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมทำภารกิจไม่ได้เฮ้ยเอ้ยเข้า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 คุกก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวภารกิจอาชีพมันมันจะไม่เสร็จเฮ้ยไอ้เข้าเลยเข้าคุกอะไรเร็ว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 โอ้มีการสอนวิธีแหกคุกด้วยเออแหกคุกเลยเย้เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรนั่นน่ะเฮ้ยคือเราจะทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องลองกดดูหน่อยนะ อ้าว เออไม่นะเออไม่นะแตงโมสองไม่เออไม่นะเพื่อนตายได้ยังไงอ่ะโอ้ได้ยอมเสียสละเพื่อพวกเราอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออไม่จริงนะ
เอ้ยเล่นโหมด story หมดสักที มาเสกปีศาจดีกว่าเอออะไรเนี่ยไอ้ปีศาจเอ้ยอยากเข้ามาด้วยโอ้โหหน้าขาวจัวเลยทางคนตะโบมาเนี่ยว่าอย่านะเออเลือดออกในปากอ่ะ เอ้ยพวกเต็ดบอดเอ้ยเต็ดบอดมาโดนจริงๆเลยต้องเสกเฮ้ยต้องเสกคนมาช่วยแล้วแล้วเฮ้ยบักแตงโมตัวนี้แหละเฮ้ยต้องช่วยฉันได้แน่เฮ้ยดูสิโอ้โหดูท่าจะช่วยไม่ได้เลยเอ้ยยิงเลยยิงซี่โครงเอ้ยยิงหัวเลยเฮ้ยช่วยไม่ได้แล้วโดนยิงหัวเข่ายิงหัวเข่าเฮ้ยเอ้ยทำไงดีอ่ะมันมาแล้วเฮ้ยโอ้เบรอนโซเยอร์เฮ้ยจัดการเลยเบรอนโซเยอร์ยิงเลยยิงเลยเด้แต่บักแตงโมทหารเลยยิงเลยโอ้โหอยากโหอยากตึงอะครับนี่ครับยิงเลยโอ้สุดยอดไปเลยเอ๊ะเสกตัวอะไรมาเล่นดีนะมีตัวอะไรเกลียดมาตัวนี้แหละโอ้ยน่าเท่จริงๆเลยเนี่ยเอออะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเออแต่นั่นสปีกเกอร์แมนเฮ้ยไม่ใช่แต่นั่นคาเมล่าแมนเฮ้ยแต่นั่นทีวีแมนนะถูกแล้วเออมันมาแล้วอุ้ยเหมือนเลยเนี่ยใส่เสื้อแดงเหมือนกันเลยเออใช้ปืนนี่ เออเมื่อแต่คิดอยู่นั่นแหละเอ้ยยังไม่ทันสู้เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยเอ้ยยิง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 โอ้ยยิงไม่เข้าเลยอ่ะยิงไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเรียกคนมาช่วยมาเนี่ยเฮ้ยทหารบักแตงโมช่วยดีเออนั่นแหละเออจัดการเลยเออนี่เธอทีวีแมนอย่างนั้นเออเธอทหารบักแตงโมเข้าไปนี่นี่โอ้ยมันกระทืบมันกระทืบเพื่อนจะตายมาเลยโอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วไม่เฮ้ยต้องเสกมันลอยลอยตัวเสกมันลอยลอยตัวเอ้ยนี่มันไงล่ะมันไงล่ะ เออตายก็มากเลยตายก็มากเลยโอ้ตัวนี้ตัวดีสินะเออจะเสกตัวดีออกมาแล้วนี่ Skibidi Toilet บักแตงโมลองจัดการดูซิว่าจะจัดการได้ไหมโอ้ยแต่ทีเดียวตายเลยโอ้ยอย่างตึงอ่ะโอ้ยโอ้แต่โอ้ยมวยไทยโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะโอ้ยอย่างนี้ต้องเจอนี่นี่ไอตัวเมื่อกี้ที่มันทำใจฝากด้วยนะพี่ใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนัวมากครับเอาเลยครับตอนนี้ไททันทีวีแมนปรสิตปะทะไททันทีวีแมนปกตินะครับต่อยกันนะครับเออนี่เรททีวีแมนนี่หว่าลืมไปนะครับโอ้แต่คนเรียกว่าไททันแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยฝ่ายตะบาต้องชนะตะบาต้องชนะเอออุ้ยนี่ไงมีปรสิตจริงๆด้วยเออไอตัวร้าย เฮ้ยด่าโคตรเกลียดเลยเนี่ยเอาละแกหมดประโยชน์แล้วเออได้เวลาไปแล้วทีนะเอาลูกพี่ใหญ่เอาผมขอโทษด้วยนะแกเมื่อกี้เออลาก่อนนะแกพี่หมดประโยชน์แล้วจริงๆนะครับเย้ลากหัวใจของผม